ทุ่งฝนแดนอีสาน คู่บ้านวัดโพสีทุ่ง นุ่งผ้ามีขิด ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อทองคำ เลิศล้ำข้าวเจ้ามะลิหอม งามพร้อมธรรมชาติหนองแล้ง บริบทของสถานศึกษา กศน.อำเภอทุ่งฝน สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่เลขที่ 51 หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอทุ่งฝน มุ่งจัด ส่งเสริม และสนับสนุนให้ประชาชนได้รับบริการการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีคุณภาพ และการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของการเรียนรู้ สู่วิถีแห่งความเป็นไทย อัตลักษณ์สถานศึกษา รู้รอบ นอบน้อม เอกลักษณ์สถานศึกษา สถานศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้อาชีพ กศน.อำเภอทุ่งฝน มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 14 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 1 คน ครูอาสาสมัคร 1 คน ครูกศน.ตำบล 6 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน 2 คน ครูผู้สอนคนพิการ 1 คน บรรณารักษ์ 1 คน และนักวิชาการศึกษา 1 คน กศน.อำเภอทุ่งฝน มีกศน.ตำบลจำนวน 4 แห่งได้แก่ กศน.ตำบลทุ่งฝน กศน.ตำบลทุ่งใหญ่ กศน.ตำบลนาชุมแสง และกศน.ตำบลนาทม มีศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 4 แห่งได้แก่ ศูนย์การเรียนชุมชนเทศบาล ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านสันติธรรม ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโนนสวรรค์ และศูนย์การเรียนชุมชนบุญมีศรีสว่าง ข้อมูลนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอทุ่งฝน มีนักศึกษาพื้นฐานที่ลงทะเบียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 540 คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 61 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 218 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 261 คน กศน.อำเภอทุ่งฝน มีการจัดการเรียนการสอนภายใต้การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ การจัดการเรียนการสอนแบบ online กศน.อำเภอทุ่งฝน มีการจัดการเรียนการสอนแบบ online ผ่านระบบ Google Meet โดยมีการจัดการเรียนการสอน online สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการดำเนินการตามมาตรฐานป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบ online ให้กับนักศึกษากศน.ตำบล โดยสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานี ได้กำหนดให้มีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน online ให้ครูต้องจัดทำปฏิทินการสอน online เพื่อเป็นแผนการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบ online ให้กับนักศึกษากศน.อำเภอทุ่งฝน ตามข้อมูลรายงานการพบกลุ่ม online ดังนี้ ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 มีนักศึกษาเข้าเรียน online จำนวน 364 คน นอกจากนี้ กศน.อำเภอทุ่งฝน ยังมีการจัดทำสื่อการสอน online เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าไปเรียนรู้ด้วยตนเองที่ช่อง กศน.อุดรธานี Channel นอกจากนี้ กศน.อำเภอทุ่งฝน ยังมีการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องให้กับประชาชนทั่วไปในเขตอำเภอทุ่งฝน เช่น กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่ได้เกิดความรู้ความเข้าใจ สามารถสร้างอาชีพเสริม หรือรายได้จากการเรียนรู้อาชีพ ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 จากผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอทุ่งฝน ประจำปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่า ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอทุ่งฝน ได้พยายามทุ่มเท ความรู้ ความสามารถ เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงาน ให้บรรลุความสำเร็จ อันจะเกิดประโยชน์ และสร้างให้คนไทยในพื้นที่อำเภอทุ่งฝน เพื่อให้ประชาชนในเขตพื้นที่ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ
ไม่มีใครแก่เกินจะเรียนให้รู้